ทุกคนคงมีความรู้สึกเช่นเดียวกับผมนะครับ เห็นแล้วมันสะท้อนใจ เจ็บปวด ในสิ่งที่จะเกิดขึ้น ถ้าว่าเราไม่รักกัน เราไม่ช่วยกัน สิ่งต่างๆที่เราคาดไม่ถึงมันจะเกิดขึ้น ซึ่งเรายอมรับไม่ได้ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ทุกคนในฐานะเป็นคนไทยทุกคน ต้องช่วยกันทำให้บ้านเมืองนี้มีความสงบเรียบร้อย ทุกภาคส่วนแข็งแกร่งแข็งแรง ทั้งรัฐทั้งประชาชนเอกชน ธุรกิจ ผู้มีรายได้ เศรษฐกิจฐานรากทั้งหมดจะต้องแข็งแกร่ง สิ่งที่จะทำให้บ้านเมืองแข็งแกร่งได้นั้น ขึ้นอยู่กับในมือพวกเราทุกคนนะครับ ผมเองนั้นจริงๆแล้ว ผมเป็นคนที่รับฟังทุกเรื่องทุกอย่างทุกช่องทาง เพื่อจะนำมาประมวลว่าเราจะแก้ปัญหาเหล่านั้นได้อย่างไรอย่างมีสติ อย่างมี สมองที่จะครุ่นคิดนะครับผมยอมเหนื่อย ยอมเจ็บปวด ก็เพื่อคนไทยครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคนนะครับ ผมเองและทุกคนของพรรครวมไทยสร้างชาติ และผมคิดว่าทุกคนในห้องนี้คิดเหมือนผม เราต้องยอมรับว่าวันนี้ประเทศไทย ได้เปลี่ยนไปกว่าเดิมมากแล้ว ในสิ่งที่ก้าวหน้า สิ่งที่เจริญเติบโตขึ้น แน่นอน คนจำนวนมาก70 ล้านคน ไม่ใช่น้อยๆยังมีคนที่ยากลำบากอยู่ ยังมีคนที่เดือดร้อนอยู่ เรา จะต้องร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้ได้โดยเร็วที่สุด สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความรักความสามัคคี จะเป็นบ่อเกิดของความสำเร็จให้กับพวกเราทุกคน วันนี้ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าประเทศไทยของเรานั้นเปลี่ยนแปลงไปมากแล้ว เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มุ่งถึงการพัฒนาของประเทศ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพื่อกลับไปสู่ ปัญหากลับไปสู่ความเดือดร้อนกลับไปสู่ความไม่สงบสันติ เราต้องทำให้ประเทศไทยนั้นเดินหน้าไปต่อให้ดีที่สุดให้สงบที่สุดด้วยความรักที่มอบให้แก่กัน เราไม่ใช่ศัตรูกัน ผมไม่ใช่ศัตรูของใคร ทุกคนเราไม่ใช่ศัตรูของใคร เราต้องให้อภัยซึ่งกันและกันในทุกๆเรื่องทั้งนี้เพื่อให้ประเทศไทยได้เดินไปข้างหน้า การเปลี่ยนแปลงในวันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มุ่งหน้าไปสู่การพัฒนา ถ้าก็ได้ฟังแล้ว ในเรื่องของการที่จะทำยังไงให้เรามีรายได้สูงขึ้นมีการลงทุนมากขึ้น มีชาวต่างประเทศมาใช้เงินในบ้านเราให้มากขึ้นด้วยการลงทุนต่างๆใหม่ๆของเราขึ้นมา นั่นคือความก้าวหน้านั่นคือการยอมรับจากต่างประเทศเราอยู่ประเทศเดียวในโลกไม่ได้ เราต้องอยู่ร่วมกัน ผมต้องรักษาสมดุลเรื่องนี้ไว้ให้ได้ ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่ารักประเทศที่น่าอยู่เป็นประเทศที่คนชาวต่างประเทศอยากจะมาเยี่ยมเยือน วันนี้ สนามบินทุกสนามบิน คนแน่นทุกวัน เครื่องบินหลายร้อยเที่ยวต่อวัน แล้วเดือนหน้าก็จะมีจากประเทศจีนมาอีกสัปดาห์ละ400กว่าเที่ยว แล้วเราจะบอกว่าประเทศไทยไม่เปลี่ยนแปลงได้อย่างไร วันนี้เรามีรอยยิ้ม ผมต้องการให้รอยยิ้มเหล่านี้เป็นรอยยิ้มของคนทั้งประเทศที่มองไปในทิศทาง ที่มันมองการพัฒนามองความก้าวหน้า อย่าไปสร้างความขัดแย้งซึ่งกันและกันโดยเด็ดขาด โอกาสที่เรามีอยู่แล้วมันจะกลายเป็นวิกฤตทันที สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดล้มเหลวเสียเปล่า เวลาหมดไปด้วยความ เรียกกลับไม่ได้อีกแล้ว วันนี้ผมค่อนข้างจะมีอารมณ์นิดนึงนะ ไม่ใช่มีอารมณ์โกรธเคืองใครทั้งสิ้นผมมีอารมณ์ว่า ผมซาบซึ้งนะวันนี้ที่ผมพูดวันนี้ผมซาบซึ้ง กับพวกเราทุกคนผมนั่งฟังมาชั่วโมงกว่าๆ2 ชั่วโมงเนี่ย ผมถึงบอกว่า วันนี้ ผมไม่เสียใจที่ผมได้เป็นทหารมา ได้ดูแลปกป้องแผ่นดินผืนนี้มาให้ไว้กับพวกเรา ผมต้องการให้แผ่นดินผืนนี้เป็นแผ่นดินแห่ง สันติสุข แผ่นดินที่ปลอดภัย แผ่นดินที่คนไทยร่วมรักสามัคคีซึ่งกันและกัน เราไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงชนิดที่ พลิกแผ่นดิน ท่านรับได้ไหม อะไรจะเสียหายบ้างรู้ไหม เราเปลี่ยนแปลงแบบพลิกแผ่นดินไป ครั้งเดียวไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ว่าจะพลิกอะไรขึ้นออกมา วันนี้เรามีของเราอยู่แล้ว อยู่ที่ตัวเราทุกคนคนไทยทุกคน พ่อแม่พี่น้องทุกช่วงวัยลูกหลานทุกคนเพราะนั้นที่ผมบอกว่าหัวใจผมโตเพราะหัวใจผมยิ่งใหญ่ขึ้นผมต้องรักคนให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีก บางครั้งผมก็มีรู้สึกเจ็บปวด ที่หลายคน ไม่เข้าใจ แต่สิ่งที่ผมได้รับกลับมาวันนี้คือ คนให้กำลังใจผม มากกว่า ก็จะทำให้ผมมีกำลังใจ ในการที่เดินหน้าประเทศไทยต่อไปข้างหน้า เราจะไม่ต้องถอยหลังกันกลับไปอีกแล้ว ผมจะไม่ยอมก้าวถอยหลังออกไปอีกแล้ว เราต้องจับมือกัน จูงมือกัน ลากกันอุ้มกันไป เพื่อเดินไปข้างหน้า อย่าหยุดอยู่กับที่โดยเด็ดขาด อย่าให้อะไรมาชะงัก อย่าอะไรให้มาดึง รั้งคนไทยทุกคนที่จะก้าวไปข้างหน้า เราจะต้องเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการพัฒนาประเทศให้ดีขึ้น เพิ่มความรักความสามัคคีให้มากยิ่งขึ้นทั้งนี้เพื่อใคร เพื่อลูกหลานเพื่ออนาคต ของพวกเราทุกคน เราจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายรากเหง้าของประเทศไทยโดยเด็ดขาด สังคมครอบครัว สังคมการเคารพผู้ใหญ่ สังคมการนับถือศาสนา สังคมการ ชุมชนที่มีความรักความสามัคคีมีมิตรไมตรีมีรอยยิ้มให้กัน เราจะต้องไม่สิ่งเหล่านั้นสูญหายจากประเทศไทยโดยเด็ดขาด ผมเห็นรอยยิ้มวันนี้แล้วผมชื่นใจ นะครับ ทุกคน ต้องไม่ปล่อยให้ผม สู้อยู่คนเดียว ใครจะสู้ไปกับผมบ้าง ขอบคุณครับขอบคุณทุกคน เราจะต้องรวมใจออกมาปกป้องคุณค่าของความเป็นคนไทย คุณค่าของประเทศไทย ที่ทุกคนยอมรับทั่วโลกเวลานี้ เราไม่ได้ด้อยกว่าใคร เราเป็นศูนย์กลาง ของโลกใบนี้แล้ว เราเป็นประเทศที่หลายประเทศพุ่งเป้าที่จะมุ่งเข้ามาลงทุนกับเรา พุ่งเป้าที่จะมาท่องเที่ยวบ้านเรา เพราะเขาเห็นคนไทยเป็นคนน่ารัก จ้า เดี๋ยวผมกำลังปรับอารมณ์ไม่ทัน <laughs> นะผมพูดด้วยจากหัวใจผมอะนะ แล้วผมไม่เคยพูดแบบนี้นะ แต่มันเป็นแรง บันดาลใจให้ผมในการที่จะเดินหน้าไปให้กับพวกเราทุกคน ผมไม่ต้องการทะเลาะกับใคร แล้ววันนี้ผมก็ดีใจที่ผมมีเพื่อนร่วมเดินทางกับผมไปอีกจำนวนมาก ผมขอใจให้กับรวมไทยสร้างชาติทั้งประเทศได้ใช่ไหม ร่วมมือกันเดิน หนทางไปสู่เกียรติศักดิ์นั้น จากประดับด้วยดอกไม้หอมหวนยวนจิตไซไปมี ถ้าใครเคยฟัง โครงกลอนสุภาษิตนี้จะจำได้ ผมทราบดีว่าการที่ผมก้าวเข้ามาเป็นนักการเมืองนั้นผมต้องเผชิญหลายๆอย่าง ซึ่งผมอาจจะไม่เคยทำมาก่อน แต่เมื่อผมมาเจอมาพบกับ ผู้ร่วม อุดมการณ์เดียวกัน ในพรรครวมไทยสร้างชาติทำให้ผมมีแรงฮึดขึ้นมาว่า เราต้องทำให้ได้ แล้ววันนี้ผมคิดว่าผมก็ทำได้ดีพอสมควร ใช่ไหม แต่เราภาระเรายังมีอีกเยอะมีอีกมากนะครับอย่างที่พูดไปแล้วปัญหาทุกปัญหาจะต้องได้รับการแก้ไข จะต้องได้รับการดูแล และก็จะต้องมีวิธีการในการดูแลที่ถูกต้อง เราไม่อาจจะให้ประเทศของเราล่มสลาย เสถียรภาพทางการเงินการคลังเราไม่ต้องล่มสลายเราต้องไม่ล่มสลาย เราต้องทำงานอย่างเป็นระบบต้องทำงานอย่างที่ถูกต้องตามกฎหมายเราต้องทำให้ประเทศไทยได้รับความเชื่อมั่นจากต่างประเทศ ค่าเงินบาทเรายังได้รับการ ยกระดับเป็นเงินที่มีมูลค่า ค้าขาย ชายแดนคราวนี้ซื้อขายได้ ค่าของเงินบาทในตลาดโลกมีราคามีความหมาย นะครับ นะจ๊ะ แล้ววันนี้สถานะทางการเงินคลังเรายังคงแข็งแกร่งอยู่คำว่าแข็งแกร่งก็คือไม่ใช่เอามาใช้อะไรก็ได้ ต้องเอามาใช้อย่างระมัดระวังเอามาใช้ให้มันเพียงพอ เราต้องหารายได้เข้ามาเพื่อเสริมรายได้เหล่านี้เพื่อจะกลับมาดูแลคนไทยทุกคน เรามีวิธีทำ เราเคยทำมาแล้ว เราทำมาแล้วและทำอยู่กำลังทำต่อและต้องทำทันที ขอบคุณทุกคนนะครับ ก็ วันนี้ อยากจะบอกอีกครั้งหนึ่งว่าตื้นตัน นะจริงๆแล้วก็ เตรียมการจะมาพูดเยอะแต่พูดไม่ออก นะเพราะว่าก็จริงๆก็พูดมาหลายวันแล้วด้วยเนาะ ทุกคนคงได้ยินหมดแล้วล่ะนโยบายของพรรคอะ เจตนารมณ์ของพรรค วันนี้ต้องให้กำลังใจสสเขตทุกเขต ที่มาอยู่ในห้องนี้ส่วนใหญ่จะอยู่กรุงเทพใช่ไหม แล้วจะเลือกสสเขตว่าที่สสเขตของรวมไทยสร้างชาติกันด้วยไหม เลือกทุกเบอร์ ทุกเขต มีกี่เขต33เขตยกทุกเขต จำเบอร์ให้ได้จำเบอร์ให้ได้ละกัน นะอันนี้กรุงเทพ33เขต ต่างจังหวัดอีกเท่าไหร่367เขต ผมฝากไปถึงพี่น้องชาวภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางตะวันออกตะวันตกภาคใต้ทั้งหมด เราต้องมีสสให้มากที่สุด ถ้าท่านไม่เลือกสสเขต ลุงตู่ ไม่ได้มายืนตรงนี้อีกแล้ว แล้วเราจะคิดถึงกันได้ไหมล่ะ ผมไม่อยู่แล้วจะคิดถึงไหม เพราะผมคิดถึงท่านทุกวันทุกคืนทุกเวลา วันนี้ คิดมากนะคิดมากปกติผมไม่ค่อยกลัวเวทีอยู่แล้ว แต่วันนี้ผมตื่นเต้นแล้วก็ซาบซึ้งกับแรงใจที่ทุกคนให้กับพวกเรามาในวันนี้ซาบซึ้งกับการทำงานของพรรคของเรา นะที่มีท่านพีรพันธ์เป็นหัวหน้า กระหนุ่มหล่อขิงนี่เป็นเลขา แล้วก็มีสสรูปหล่อทุกคน สวยด้วย มีทั้งคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่ นี่คือประเทศไทย ประเทศไทยไม่มีพ่อไม่มีแม่มันจะมีลูกได้ไหม มีลูกไม่มีพ่อมีแม่ได้ไหม สายสัมพันธ์อันนี้คือวัฒนธรรม คือความเป็นคนไทยใช่หรือไม่ เราจะต้องให้สายใยเหล่านี้ ผูกพันกันไปให้ลึกซึ้งไปกว่าเดิม นะครับ ทุกครั้ง วันนี้ผมไม่มีแล้วพ่อแม่ ผมคิดถึงท่านทุกวัน วันนี้ใครมี แล้วไม่รักพ่อแม่ผมว่าไม่น่าจะถูกต้อง รักพ่อแม่ให้มากๆ วันนี้เรามีทั้งสังคมผู้สูงวัย มีทั้งคน กำลังจะสูงวัย มีทั้งคนวัยฉกรรจ์ หนุ่มสาว มีทั้งคนที่เป็นเด็ก มีคนอยู่ในท้อง ทั้งหมดคือคนไทย ต้องได้รับการดูแล เราต้องดูแลทุกอย่าง ให้มันดีขึ้นกว่าปัจจุบัน การที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นได้ถ้าเชื่อมั่นผม ให้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมจะทำต่อไปให้ท่าน ทุกคนพร้อมจะสู้ไปกับผมไหม สู้ด้วยไหม ถ้าอย่างนี้ผมสู้ใจขาด
พี่น้องสู้ไม่สู้ครับ ถ้าสู้ อย่าปล่อยให้ลุงตู่สู้อยู่คนเดียว พูดไปพร้อมๆกับผมอย่าปล่อยให้ลุงตู่สู้คนเดียว อย่าให้ลุงตู่สู้คนเดียว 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 อย่าให้ลุงตู่สู้คนเดียว
ส่งเสียงดังๆอีกครั้งครับ
เราจะไม่ปล่อยให้ลุงตู่สู้อยู่คนเดียว
สามัคคีคือพลัง สามัคคีคือทำให้เราได้รับชัยชนะ ความรักจะทำให้ ประเทศชาติเดินหน้าไป ในอนาคตด้วยความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน เราต้องทำงานให้เป็นการ สืบต่อสิ่งที่เราทำไว้แล้ว ทำให้ดีขึ้นทำให้มากขึ้นทำให้ครบถ้วนขึ้น ด้วยความ จริงใจ ทุกคนเชื่อมั่นว่าผมเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตหรือไม่ คนที่จะมาเป็นตรงนี้หรือคนที่จะมาทำการการเมือง จะต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริต และรักบ้านเมือง รักพี่น้องประชาชนทุกคนเท่าๆกัน รักให้เหมือนรักคนในครอบครัว นั่นคือสิ่งที่หัวใจของนักการเมืองทุกคนต้องเป็นแบบนี้ ไม่ใช่ต้องการเข้าสู่อำนาจ มาเพื่อทำอะไรที่มันไม่สุจริต ทำไม่ได้ครับ ทำไม่ได้ ก็ขอร้องให้ทุกคนได้ช่วยกัน วันนี้เรา มีความสุขกันมามากพอสมควรแล้ว นะมีคนมาพูดตั้งแต่โน่นมาลาเกสโน่นมาแล้ว ตั้งแต่สมัยโน้นสมัยนี้มาแล้วเรียบร้อยแล้ววันนี้ผมลากท่านกลับเข้าสู่ปัจจุบัน ปัจจุบันที่เราต้องรักกัน ปัจจุบันที่เราต้องเดินหน้าประเทศไปด้วยกันปัจจุบันที่เราต้องทำทุกอย่างให้เกิดความสมดุลให้ประเทศไทยสมดุลกับทุกประเทศในโลกใบนี้เพราะเราคือคนที่อยู่ในโลกเดียวกัน ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับรบกวนเวลาพวกเรามาพอสมควร นะ
และลุงตู่
อย่าลืม อย่าลืม วันที่14 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น
บัตรสองใบ
บัตร2 ใบ
รวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติสสเขตสีอะไร
สีม่วง
สีม่วง ของพรรคสีอะไร
สีเขียว
สีม่วงได้ใคร
สสเขต
สีเขียวได้ใคร แต่ผมต้องการทั้งสองสีนั่นแหละ เพราะถ้าว่าได้แต่สีเขียว สีม่วงไม่ได้ก็เลือกนายกไม่ได้อีกเหมือนกันใช่ไม่ใช่ วันนี้กลับไป นอน หลับให้สนิท จำเบอร์ให้ได้ เช้าตื่นมาแต่งตัวให้สวยที่สุด ทาปากแต่งหน้าให้สวยงาม ยิ้มให้ตัวเองหน้ากระจก แล้วตั้งมั่นว่าเราจะออกมาช่วยกัน ดูแลบ้านเมือง ชวนมาทั้งบ้านข้างบ้านหลังบ้านหน้าบ้าน มาลงคะแนนเสียงให้หมดทุกคนให้กับรวมไทยสร้างชาติ ทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้
ทำด้วยหัวใจไม่ต้องให้ใครบังคับ ใช่ไม่ใช่
ใช่
ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ ทราบถึงนะเพราะนั้นวันนี้ พูดจาอาจจะไม่ค่อยเขาเรียกอะไรล่ะ ไม่ค่อย ปลุกระดมไปหน่อย <laughs> คือปกติผมเป็นคนน่ารักอยู่แล้วนะ ผมไม่ชอบพูดอะไรเกิดความขัดแย้งกับใครทั้งสิ้นเพราะโลกนี้ต้องอยู่กันด้วยความรัก ความเจตนาความเมตตา นะครับสังคมสำคัญที่สุดสังคมโลกมนุษย์โลกมนุษยชาติในโลกใบนี้ต้องรักกันทั้งโลกมันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ที่เดือดร้อน ในวันข้างหน้า ประเทศไทยอยู่ตรงกลางของ